เอาเรื่อง สวดมนต์ใช่ไหมนี่แหละผมก็เลยโยงไปที่เรื่องสวดมนต์เพราะวันนี้ผม มีการถกเถียงกับคุณสำเริงสำโรงเลยนะ ผมขอโทษถ้าจำชื่อผิดนะ แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งมากันแน่กันแหนผมผมพูดถึงว่าการที่ผมได้ดูข่าว ผมได้ดูข่าว มีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกมาพูดถึงว่าวันนี้นะ จะมีได้มีการ พูดคุยกับ มหาเถรสมา มหาเถรสมาคม เรื่องนี้จะขอให้พระสงฆ์ ช่วยสวดมนต์ ในบทอะไรนะบท บทอะไรพันคันธสูตรอะไรนะ นะครับ เพื่อที่จะไล่โควิดผมก็ได้ยินชัดเจนนะ ผมก็ได้ยินชัดเจนว่าเฮ้ยนะครับจะขอให้ทุกวัด สวดทุกเย็น ทั่วประเทศ นะครับ แล้วก็ มีการถ่ายทอดสดด้วย นะครับ แล้วก็จะกราบ ทูลนะครับสมเด็จพระสังฆราช นะ ผมทราบขนาดนี้นะครับนะ ทีนี้ โอเค ผมก็เลยแคปหน้าจอ แล้วก็ไปดูข่าวจากที่ ที่เขาให้สัมภาษณ์แล้วผมก็มาเขียนว่าเดี๋ยวขอดูนะจำไม่ค่อยได้ นะ ผมเขียนว่าเลอะเทอะนะครับเลอะเทอะ ผมเขียนว่าเลอะเทอะ นะ วันนี้ผมก็เลยรู้สึกเอ้ยนี่หงุดหงิดนะทำไมมาจะมายุ่งยุ่งอะไรกับชีวิตผมนะ ถ้าไม่ชอบก็ ก็ไปที่ไหนก็ไปแต่อย่ามาชวนผมทะเลาะในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับนะ ผมบอกว่าเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วถ้าการสวดมนต์นะครับ สามารถปัดเป่าโรคออกไปได้จริง โรงพยาบาลสงฆ์ก็คงไม่มีความจำเป็น ใช่ไหมครับ เพราะ ผมชัดเจนนะครับนี่ ข่าวช่องสามออก แล้วก็มีการพาดหัวข่าวแล้วผมก็ไปฟังคลิป ก็ชัดเจนนะครับนะ แล้วผมบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ประชาชนเขาอยากเห็นฝีมือของรัฐบาล ที่มีวิธีการแก้ปัญหาที่มันเป็นรูปธรรม นะครับจับต้องได้ มีความเป็นวิทยาศาสตร์เชื่อถือได้ เพื่อสร้างความมั่นใจในตัวของรัฐบาลเอง อันนี้คือผมเขียนชัดเจนเลยนะครับ นะบอกดังนั้นอย่าพยายาม ทำอะไรที่มันตอกย้ำ หรือสื่อถึงความไร้ประสิทธิภาพ เพราะถ้ารัฐบาลเองยังต้องพึ่งไสยศาสตร์ แล้วประชาชนจะพึ่งใครเลยนะครับ อันนี้ผมเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ก็มีคนอยู่สองสามท่านที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็บอกว่า อะไรอ้างถึงสมเด็จพระสังฆราชนะ นะว่า มีคนมาโพสต์ชี้แจงนะรูปนี้ กรณี กรณีสวดมนต์ไล่โควิดนะครับ เป็นดำริ ของสมเด็จพระสังฆราช แต่ผมฟังมานะครับในข่าวตอนแรกนะครับ บอกว่าจะกราบทูลสมเด็จพระสังฆราช ตอนนี้มาโยนอย่างนี้นะมันน่าเกลียดนะครับ แล้วยังมีคนจะพยายามมาบีบคั้นให้ผมนะแล้วไปหาผมไป discredit เขาอีกนะครับนะ ผมว่าพวกคุณเนี่ยจะ discredit ผมนะ นะ ดังนั้นต่อไปอย่าทำนะครับ ผม ก็ยังเถียงกันยืดยาวนะไปต้องสิบกว่าคอมเมนต์นะครับนะก็ยังพยายามจะ หาว่าผม discredit คนนู้นคนนี้นะครับ หาว่าผมบ้าน้ำลายหาผมแบบใส่ร้ายอะไรเงี้ยผมว่า นะไปฟังกันเองนะครับ ไม่ได้มีบอกเลยว่าเป็นดำริ หรือว่าเป็นคำแนะนำของสมเด็จพระสังฆราช นะครับคุณไปเอาข่าวมาจากไหนผมไม่รู้นะครับ แล้วก็ยังพยายามมายัดเยียดให้ผมเป็นโจรนะครับนะ นะครับ เห็นไหมครับ โอเคผมว่าโบราณนะผมก็เข้าใจนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ ก็ฟังชัดเต็มสองหูผมก็เขียนว่าไม่ได้ผิดนะก็ยังพยายามจะบังคับให้ผมเป็นคนผิดนะครับ จนผมเริ่มหงุดหงิดผมเกือบกดบล็อกคุณแล้วรู้ป่ะ นะถ้าคุณยังคอมเมนต์ไม่เลิกนะ กวนตีนไม่เลิกผมก็จะบล็อกเลยเพราะว่ารำคาญนะ คุณฟังใช่ไหมว่าเนี่ยนะ แล้วคุณก็บอกว่าตอนหลังเขามาแก้ข่าวแล้วก็ตอนหลังตอนหน้ากูไม่รู้หรอก กูไม่ได้มีหน้าที่เฝ้า นะครับ กูรู้แค่ว่าเออกูฟังมาเต็มสองหูว่าเขาได้มีการไป คุยกับมหาเถรสมาคม เพื่อจะสวดมนต์ทั่วประเทศ แต่ที่คุณส่งมาให้ผมดูบอกว่า ขอชี้แจงกรณีนี้เป็นความประสงค์ของ สมเด็จพระสังฆราชและจะสวดแค่เก้ารูปซึ่งแบบมึงคนละเรื่องนะครับนะ ดังนั้น คราวหลังอย่าทำนิสัยแบบนี้กับผมนะผมไม่ชอบ ผมก็เลยตัดบทโอเคผมยอมแพ้แล้วกันถ้าคุณอยากจะชนะผมนะ ในเมื่อคุณเก่งแล้ว อันนี้ผมกำลังจะสื่อเห็นว่าวันนี้คุณดูคุณภาพ ของชนชั้นปกครองนะครับ ผมถือว่าคนพวกนี้เป็นชนชั้นปกครอง นะครับ นะยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตดูแลประชาชนนี่นะครับนะ นะครับ และคุณมาเสนอไอเดียแบบนี้ นะครับ อ่าซึ่ง ถ้าพูดได้ชัดเจนไปเลยว่าเออ นะครับวันนี้ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล เพื่อเสริมขวัญและกำลังใจให้ประชาชนซึ่งตอนนี้ กำลังขาดที่พึ่ง รัฐบาลเองก็ยังแก้ปัญหาได้ไม่ดีนัก ตอนนั้นก็ใช้ธรรมะ อะไรก็ว่าไปผมผมรับได้ผมผม ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ผมบอกว่าจะใช้การสวดมนต์เพื่อไล่โควิด ใช่ไหมครับ เออผมก็เขียนไว้แบบนี้บอกในสถานการณ์แบบนี้คุณต้องโชว์กันผู้นำ แล้วต้องแก้ปัญหาด้วยหลักวิทยาศาสตร์ จับต้องได้การสวดมนต์มันจับต้องไม่ได้ เราไม่รู้ว่าสวดมนต์แล้วเชื้อโรคมันตายไปมันหายไปจริงหรือเปล่าฉะนั้น วิธีที่ดีสุดคือทำไงไม่เชื้อโรคมันแพร่ขยายอย่างเช่น มาตรการการปิดประเทศ นะครับหรือกักกันโรคหรืออะไรเงี้ยผมรับได้แต่คุณยังไม่นั่งเซาซีเราเหลืออยู่กับอีกตัวนึงนะนะนะผมก็เลยรำคาญนะ ทุกนี้ดูปกติผมจะจำชื่อคนได้ไม่กี่คนนะ ถ้าคนไม่เสวนาเนี่ยผมจะจำชื่อไม่ได้ผมจะจำชื่อได้ไม่เกินสิบคนที่คุยคุยอยู่นะ นี่ที่แซวบ่อยๆก็พี่สาธิต นะแต่ชื่อคุณผมจำไม่ได้จริงๆจนกระทั่งที่ผมต้องอ่านไอ้นี่มันใครวะ มึงจะอะไรกับกูนักหนาวะนะครับนะ เออใช่ไหมครับนะอันนี้ขอให้เข้าใจนะครับแล้วกูจะมาบังยัดเยียดว่าผมแม่งไป discredit เขาอะไรเงี้ย ผมก็บอกผมจงใจ discredit นะครับ ผมจงใจเลยครับ ว่าถ้ามึงมีกลืนขนาดนี้นะมึงไม่ควรจะเป็นรัฐมนตรี ผมไม่ได้ดัดจริต นะครับเออ คุณไม่ต้องมากล่าวหาผม discredit ใครผม discredit ผมต้องการเลยที่จะ discredit เบรกให้หัวทิ่มไปเลยว่าเฮ้ย ถ้ามึงเป็นรัฐมนตรีกินเงินเดือนสวัสดิการมากมายขนาดนี้มีอำนาจขนาดนี้แล้วมึงคิดได้แค่นี้ มึงไม่เหมาะที่จะเป็นรัฐมนตรี นะครับนะ อันนี้คือผมจงใจนะครับ ผมจงใจ นะครับ ดังนั้นคุณไม่ต้องมาเอาข่าวที่หลังข่าวก่อนข่าวอะไรครับผม ผมไม่สนใจ เออ นะครับนะ อันจำไว้นะครับนะ อันนี้การสวดมนต์ผมไม่เคยผมก็คือชาวพุทธ นะครับ นะแต่ผมเวลาไปสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยผมก็เพียงแค่เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง นะครับ ผมไม่ได้ต้องการขึ้นสวรรค์ หรือกลัวไม่สวดมนต์แล้วจะตกนรกไม่ใช่ไม่ได้กลัว ผมถือว่าการสวดมนต์เนี่ย ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ผมไม่เคยสวดอ้อนวอนผมไม่เคยบนบานศาลกล่าวนะครับ นะ นะครับ แต่ผมก็ไหว้เพราะเป็นสิริมงคลเพราะเราเป็นชาวพุทธ ประเทศไทยประกอบด้วยสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ใช่ไหมครับ ชาติก็คือคนไทยทุกคนรวมกันเป็นชาติ ศาสนาก็เป็นตัวแทนของการที่ ไปเรียกเป็นกฎหมายทางใจ นอกจากกฎหมายที่ดูแลเราแล้วก็ต้องกฎหมายทางใจครับ ทำให้เราเกรงกลัวต่อการทำบาปละอายต่อการทำความชั่ว เออนั้นผมก็ไม่ได้เคยปฏิเสธศาสนา นะครับ แต่ผมไม่เห็นด้วยที่จะมาสวดมนต์ไล่ผีไล่สางหรือว่า เหมือนสมัยก่อนมีทำบุญ ประเทศป้องกันน้ำท่วมนะแล้วมี อะไรรัฐมนตรีคนหนึ่งแต่งกายเป็น เป็นเหมือนเทวดาใส่ กำไลใส่อะไรแล้วก็ไปลำเลิมอะไรบ้าบอคอแตกแต่น้ำก็ท่วมซะจนกูแทบจะต้อง เจ๊งนะครับนะนะครับ อืม นั้นมองมาถึงเนี่ยผมกลับมามองวันนี้นะครับ ผมดูคนที่กำลังจะใช้ พระใช้ศาสนานะครับ มากระทำในเรื่องแบบนี้ซึ่งมันเป็นปัญหารัฐบาลจะต้องแก้ นะครับ แล้วจะไปโยนความผิดให้พระคุณเข้าใจไหม คุณรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันกำลังจะทำลายศาสนา เพราะเขาบอกว่าการสวดเนี่ยมันสวดไล่โควิด แล้วถ้าเกิดโควิดไม่ไป แสดงว่า ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เลย นะครับปัญหาการปราบปรามโควิดเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องของรัฐบาล แต่นี่คุณก็โยนไปให้พระ เออ นะครับนะ นั้นคุณต้องฟังผมไม่ลึกซึ้งผมเลยเฮ้ย นี่คุณแก้ปัญหาไม่ได้คุณจะโยนให้พระ แล้วพระก็ไม่ได้มีหน้าที่แก้ปัญหาเรื่องโควิด ใช่ไหมครับจะโยนความผิดให้พระคุณเข้าใจไหม นะ ก็คือคุณใช้บอกใช้ก็ว่าคำว่าสวด เพื่อจะปัดเป่า โลก เหมือนในอดีต นะซึ่งในอดีตจริงไม่จริงไม่รู้ว่าสวดไล่หาได้เนี่ยไม่รู้จริงไม่จริงไม่มีใครรู้เกิดไม่ทัน และอยู่ดีๆนะจะมาโยนความผิดให้พระ โยนภาระให้พระว่าให้พระเนี่ยช่วยกันสวดทุกวันเนี่ย ถ้าสวดแล้วสถานการณ์ไม่ดีขึ้นใครผิดวะ พระผิดใช่ไหม เออ บทสวดไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม คุณกำลังจะทำลายความขลัง นะครับ นี่ครับ ผมนึกเฮ้ย นี่มันคือความเห็นแก่ตัวนะ แล้วพอโดนชาวบ้านด่าเสือก็โยนอีกโยนป้ายไปให้ท่านอีก ว่าเป็น คำแนะนำของพระสังฆราชทั้งนี้กูฟังมาเต็มสองหูมึงบอกว่ามึงปรึกษากับมส แล้วจะกราบทูล สมเด็จพระสังฆราชให้มาเป็นประธาน เห็นไหมครับ วันนี้ผมรู้สึกหงุดหงิดมากเลยมานั่งเถียงคนที่แม่งคุยไม่รู้เรื่องรู้ป่ะ นะครับ เออ ผมเคยต่อต้านที่ว่าตอนนั้นน้ำจะท่วมกรุงเทพแล้วมีการทำบุญ ให้พระมาสวดเพื่อจะไม่ให้น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแสดงว่าพระไม่ศักดิ์สิทธิ์ดิ ทั้งนี้เป็นการบริหารงานที่ผิดพลาดของรัฐบาล นะครับ แต่พอคุณทำไม่ได้คุณโยน นะครับ หาแพะรับบาปแล้วไง นะครับ นั้นจำไว้นะครับ ก่อนที่คุณจะมาเถียงอะไรผมนะ ผมคิดอะไรลึกซึ้งกว่าคุณเยอะ นะครับ คุณลองดูนะถ้ามีพระสวดทุกเย็นแล้วโลกแม่งเป็นหนักขึ้นอ่ะ คุณว่าศาสนาจะกระเทือนไหม เออ ถ้าคนมองเอ้ยแม่งทำไมนั้นการสวดมนต์ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่เห็นช่วยอะไรได้เลย คนแม่งหันหน้าออกจากศาสนาขึ้นมาล่ะ ฉะนั้นศาสนาไม่ใช่เอาเรื่องมาล้อเล่นอย่างนี้ นะครับไม่ใช่เรื่องมาล้อเล่น นะครับศาสนาพูดถึงว่าเฮ้ยเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้คนมีสติ กระทำความดี ละอายต่อการทำชั่วเกรงกลัวต่อบาปเอออย่างเงี้ยกูจะไม่ว่าเลย แต่อย่าเอา ไสยศาสตร์ มาวัดกับ นะครับซึ่งในหลักของธรรมะไม่เคยพูดถึงเรื่องการอวดอุตริ ไม่ได้เคยพูดถึงเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ แต่วันนี้มีคนในมนุษย์ นะครับไอ้ฆราวาสเฮงซวยเนี่ย ที่เป็นชนชั้นปกครองเนี่ย จะโยนความผิด เห็นไหมครับเพราะว่าเป็นการใช้การสวดและสวดแล้วไม่ดีขึ้น ถ้านี่เป็นความผิดพลาดของรัฐบาล ถ้าเกิดเชื้อโรคมันลุกลามไม่น้อยลงเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดรัฐบาลไม่เกี่ยวอะไรกับพระ อ่า เห็นไหม ผมคิดอะไรหมดแล้วคิดลึกคิดไกล ก็ยังมาทะเลาะกับผมไอ้เรื่องมันเป็นเรื่องจำไว้นะครับ ผมบอกแล้วผมเคารพศาสนาพุทธเพราะสอนให้ผมเป็นคนดี ผมเข้าวัดเพราะเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล จิตใจสงบร่มเย็นแต่ไม่เคยเข้าวัดเพราะจะได้รวยขึ้น นะครับไม่ได้เข้าวัดเพราะจะเกิดอภินิหาร เดินทางไปไหนก็ไม่เคยบอกว่า นะว่าจะหวังว่าพระจะคุ้มครองถ้ามึงขับรถประมาท พระก็ไม่มีทางคุ้มครองได้ ครับ เห็นไหมอันนี้พอผมอธิบายแบบนี้คุณก็เข้าใจ แต่มันจะมีกี่ครั้งที่ผมจะมีโอกาสได้อธิบายแบบนี้บางทีนะ ด้วยคำพูดของคนแค่ประโยคสั้นๆมันก็ทำลายผมมาหลายครั้งนะ คนอ่านแค่นิดเดียวก็ไปด่าว่ามาร์คแม่งอย่างนั้นอย่างนี้นะ นะผมเคยพูดถึงเรื่องว่าผมไม่เชื่อเรื่องพระเวสสันดร ผมไม่เชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้า เพราะผมว่า คนเขียนเรื่องนี้มาก็คงไม่ได้ตามเสด็จไปทุกชาติหรอก ใช่ไหมก็เป็นแค่ชาดก ว่าผมก็รับไม่ได้ที่ การยกลูกยกเมียให้กับคนอื่นอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกผมขอไม่เชื่อ คนก็ไปบอกไอ้มาร์คหมิ่นศาสนาโอ้โหด่าผมทะเละเทะไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับ เพราะผมไม่รู้จะตามอธิบายไงไหวเพราะมีคนแคปคำพูดผมไปอย่างเดียวแล้วก็โอ้โหไปโพสต์มาร์คหมิ่นศาสนา แม่งเล่นกูทะเละไปหมดเลยครับ นี่นั่นเรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่ sensitive